สวัสดีค่ะทุกคน คุณพ่อก็ได้สั่งของมาให้จีน่า คุณพ่อโทรมาบอกว่าให้แกะได้เลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่ามีอะไรอยู่ข้างในกล่อง แกะกันเลย
ฝนตกไปไหนก็ตก ตี้ไหนก็ตก มันแจ๊ะแมะ ฟ้าก็แมบ ฟ้าก็ผ่า หาตึงว่ามันแจ๊ะแมะ ขี่รถเครื่องเตียวบนฟุตบาท รถก๋ายน้ำสาด ยังมาก่ายไปไหนก็ได้
กล่องสุ่มเป็ดหน้าบึ้ง ทุกคน เป็ดหน้าบึ้ง พ่อสั่งเป็ดมาให้จีน่าเหรอเนี่ย ตัวนี้ยังมีอยู่เลยเนี่ย แล้วก็เป็ดของปลอมตัวนี้ยังมีอยู่เลย อุ้ย เดี๋ยวเราแกะกันเลย ข้างในมีอะไร เอ้า ไม่ต้องใช้กรรไกรเลยเหรอ เดี๋ยวมาดูข้างกล่องกันเลยนะเนี่ยว่ามีตัวอะไรบ้าง อันนี้เป็นเป็ดหน้าบึ้งใส่มงกุฎกับใส่โบนะคะ อันนี้มันเป็นเป็ดคาโปยากิ นี่เป็นรูปปลา อันนี้เป็ดห่วงยางที่มันว่ายน้ำ อันนี้เป็ดดอกไม้ อันนี้เป็ดกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ อันนี้เป็ดนอน เป็ดกำลังนอน แล้วก็อันนี้เป็ด secret เราก็ไม่รู้เหมือนกัน secret มันคือตัวอะไร ไม่เคยรู้เลย นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคืออะไรข้างใน จีน่าก็อยากได้ตัวนี้มาก กับตัวนี้ มันน่ารัก ตัวนี้มันกำลังเล่นกับแมวอยู่ นี่อยากได้ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้มันสวย มา เดี๋ยวเราก็จะใช้การ์ดแกะด้านล่าง เพราะไม่อยากให้ข้างบนเสีย ก็ใช้บัตรรูด นี่ทุกคนอ่ะ มันติดกาวนะ มันได้แค่นี้ เห็นไหม ฟังเสียง ไม่เห็นการ์ด โอเค อุ๊ย ยังไม่เห็นการ์ด การ์ดอยู่ข้างในทุกคน อุ๊ย อุ๊ย เหมือนจะได้ตัวที่อยากได้นะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ นี่ที่แกะอยู่ด้านบน แกะกันเลย ไม่รู้ว่าตัว อุ๊ย อุ๊ย ตัวอะไร ทำไมไม่มีอยู่ในนี้อ่ะ secret เหรอ อ๋อ ตอนแรกเรานึกว่าได้ secret แต่ที่ไหนไม่ได้ มันมีชุดอยู่ข้างใน ผิดหวัง ได้ตัวนี้ ได้ตัวที่มันกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ เอาการ์ดก่อน การ์ดมันไม่เหมือนที่เราแกะตอนนั้นนี่ มันเป็นสองด้านแบบนี้ หมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว มาเดี๋ยวเรา เอ้า ชุดมันมีให้แล้ว มันแกะให้แล้วเหรอ ดึงเลย <laughs> นี่ผมประกอบว่าเราได้ตัวนี้ ได้ตัวที่หนึ่งคาตัวหกใส่หมวกเลย
นี่เป็นตัวที่นอนหรือเปล่าที่แม่บอกอยากได้อ่ะใช่ป่ะอ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ตัวโทรศัพท์
อันนี้ไปไหนอ่ะใส่หมวกไปไหนนะ
ไม่รู้อ่ะ มันกำลังคุยโทรศัพท์อยู่
อ๋อ
เฮ้ยน่ารักมากเท้าขยับได้ด้วยลืมบอก เท้าไม่น่ารักมากใส่ยังไงโอ้โหเลยไม่เห็นเหมือนในภาพเลยใส่ผิด
ไหนจีน่าทำหน้าบึ้งอย่างเป็ดสิลูก
Oh no!
<laughs> ไหนไหนเอาใหม่สิลูก
นี่นะคะทุกคนแล้วก็ได้ตัวนี้นะ นี่ น่ารักมากเลย ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ได้แล้วนะคะ บ๊ายบาย
ฝนตกไปไหนก็ตกที่ไหนก็ตกมันแจ๊ะแมะฟ้าก็แมบฟ้าก็ผ่าหาตึงว่ามันแจ๊ะแมะขี่รถเครื่องแต่บนฟุตบาทรถกายน้ำสาดยังมาก่ายไปไหนก็ได้ตึงเปียกตึงแฉะเจ็บหัวแตะ